โลกโซเชียลนี่มันแรงจริงๆนะ จากคนที่ไม่เคยเห็นหัวกันนะ ดูดิ นักข่าวมากันให้เพียบ <laughs>
นี่ ข้าจะบอกให้นะว่าไอ้ข่าวอย่างนี้นะ ถ้าใส่ดราม่าเข้าไปอีกหน่อยนะรับรองเรตติ้งพุ่งปี๊ดพุ่งปี๊ดเลย
อันนี้ถูกของลุง
อืม
ทุกคนคะ นี่คือคุณชาตินะคะ แกนนำฝ่ายชาวบ้านค่ะ เพื่อนสนิทของคุณสุรชัยที่ถูกฆ่าตายเมื่อคืน เดี๋ยวเราจะมีการไลฟ์สดด้วยนะคะ ถ้าใครมีคำถามอะไรถามตอนนั้นได้เลยค่ะ อาชีพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
คุณชาติคะ คุณชาติพอจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการกว้านซื้อที่ดินของนายทุน จนทำให้เกิดการฆาตกรรมเมื่อคืนนี้ได้ไหมคะ
ได้ครับ การกว้านซื้อที่ดินน่ะ มีมาระยะหนึ่งแล้ว ซึ่งผมคิดว่ามันก็ดีนะ เพราะนอกจากชาวบ้านจะได้เงินแล้ว ยังมีงานทำอีกด้วยครับ
แล้ว
การตายของชัยเป็นเรื่องส่วนตัวครับ ไม่เกี่ยวกับการกว้านซื้อที่ดิน
การตายของคุณชัยเกี่ยวข้องกับนายทุนไหมคะ
ไม่จริงครับผมยืนยันได้
เหนือชั้นมาก
ไอ้ทัพมันคงรู้ตัวแล้ว ว่าตอนนี้มันกำลังเล่นกับตอใหญ่ คุณปัตภีเนี่ยไม่ใช่ของเล่นซะด้วย
ในเน็ตกำลังวุ่นวาย คนส่วนใหญ่คงงงว่าเกิดอะไรขึ้น
ดี ส่งคนของเราไปปั่นกระแสเข้าไป เอาให้มันไม่มีที่ยืน นี่มันแค่เรียกน้ำย่อย เพราะว่าคนอย่างมึง ต้องมาตายใต้หวยทับ
เนี่ยเหรอคนของท่านชลิดา
ครับท่าน แล้วทีมนะครับท่าน
เดี๋ยวก็มา แล้วผู้ต้องหาให้การว่าไงบ้างป่ะ
ก็ยังไม่ค่อยได้พูดอะไรมากครับ แต่เท่าที่บอก ก็พอจะเป็นประโยชน์ได้บ้าง
คุณรู้ไหมว่าสิ่งที่คุณทำอ่ะมันเป็นการทรยศเพื่อนคุณที่ตายไป
ถึงผมสู้ไปอ่ะยังไงก็ไม่ชนะพวกมันอยู่ดี
ที่คุณไม่ชนะไม่ใช่เพราะคุณสู้ไม่ได้ แต่เพราะคุณคิดว่าคุณจะแพ้แต่แรกต่างหาก
พวกคุณก็พูดได้นี่เดี๋ยวพวกคุณก็ไปแล้ว ผมสิผมต้องอยู่ที่นี่ใครจะมาคุ้มครองผมตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
คุณก็เลยเลือกให้เพื่อนคุณตายฟรี
ผมมีลูก ผมมีเมีย ผมมีพ่อแม่ที่ต้องคอยดูแลในเมื่อผมปกป้องธรรมชาติที่ผมรักไม่ได้แล้วแล้วก็ผมขอปกป้องครอบครัวของผมก็แล้วกัน พวกคุณอย่ามาเสียเวลากับผมเลย ไปดูเพื่อนคุณดีกว่า
คุณหมายความว่าไง
พวกมันจับตาดูพวกคุณอยู่ ไม่มีที่ไหนปลอดภัย
น่ะคุณรีบกลับไปก่อนนะ
BugAboo อินเตอร์